ไปแล้ว ไม่ทัน ลงออกกำลังกาย เกษียณอายุออกกำลังกาย เช้าๆก็จะมีคนมาเดิน เราก็จะมาซุ่มของเราตามฟาร์ม เสียงนกกระเหว่า ดู โน่นนกเป็ดน้ำ ทันปะเห็นปะ นกกระยางมันอยู่ท่านี้นานมากแล้วก็จ้อง ความอดทน นะ มีความอดทน เพราะมันจะมีนกตัวเนี้ย ที่อยู่ข้างล่าง กินอาหารข้างล่างเขาเรียกพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน พอตัวนี้มันขยับ แมลงที่มันอยู่ข้างล่างมันก็จะแบบ พิน ไอ้ตัวนี้มันก็จะ จัดการใช่ไหมมันจ้องอยู่ เขาเรียกพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นี่ ตัวนี้จะเดินหาอาหารข้างล่าง การพึ่งพาอาศัย หาเหยื่อ อยู่ท่านี้นานแล้วนะ ส่วนยายก็อยู่ท่านี้นานแล้วจ้องมันเหมือนกันต่างคนต่างจ้องเป้าหมาย มีไว้พุ่งชน ยายก็จ้องอยู่นาน คนเขามาเดินเขาก็ว่าไอ้นี่บ้า <laughs> แต่จริงๆแล้วมันความสุขอุ้ยสวยสวย สวยโอ้โหเมื่อกี้นี้มัน สง่ามาก ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ เมื่อกี้มันยืนแบบสง่ามากเลยล่ะ ขนก็สวยปีกก็สวย ของสวยๆงามๆถ้าไม่จ้องทุกอย่างมันต้องมีการแลกมา มาดูอันนี้ก็สวยอร่อยด้วย เนี่ย ต้มฟัก ใส่มะนาวดอง อร่อยมากเลย ต้มฟัก ใส่มะนาวดอง เหงื่อออกไป2 กำแล้วเนี่ยยืนอย่างเงี้ย ลมหายใจเข้า เรารู้ อยู่ในพุง ลมหายใจออก เรารู้ อยู่ทางปาก ลมหายใจเข้า หน้าอกโยก พุงป่อง กักเก็บลม หายใจ ไว้ นับ1 ถึง 10ลมหายใจออก ผลักลมแรงแรง ออกทางปาก เป่าลมออกทางปาก ฝึกลมหายใจ จะได้ใช้ ออกซิเจน เข้าไปบำบัดสุขภาพ แอบดูนก บำรุงสายตา ฝึกสายตา มองซ้ายมองขวา เอ๊ะ นกกระยางไปไหน เราจะใช้เวลา8 นาทีร่วมกัน อย่างสันติวิธี โอ้ช็อตเด็ดสวย สวยเลย เห็นป่ะ ทุกอย่างต้องใช้ความอดทน ความเพียร ความเพียรในการหาอาหาร อย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกา เสียงหมาเสียงแมว ที่ไม่เป็นมิตร ต่อสุขภาพ ว้าวว้าวว้าวอีก2 นาที มันจะได้กินไหม พึ่งการพึ่งพาของสองตัว ตัวเอาเรียกง่ายๆกับตัวนี้กับตัวนี้เห็นไหม เห็นเปล่า เห็นไหมจ๊ะ
ภาพใหญ่เลย
<laughs> 7 นาที 8 นาทีนี้ อ่ะดู1 นาทีมะกรูด1 ต้น สวนนี้มีมะกรูด สวนผักสมุนไพร อาบแดด กับบัดดี้คู่กาย ใต้ต้นมะขาม มังกร คู่
บ้าบ้านกเหรอ นะ
สาวๆก็เราบ้าไม่เหมือนกันไงตัวเองบ้าเดิน <laughs> เราความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เออ เลี้ยงนกแก้วไง ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน <laughs> สุขจะอยู่ใช้เงินนานๆสุขภาพกายใจดี Matza kl นกแก้วตัว love love กับบัดดี้ ฝั่งนู้นก็จะมี ร้องรำทำเพลงฝั่งนู้น เขาจะร้องเล่นเต้นรำกัน ลานสุขภาพ ความสุขของเรา อ๋อนี่ ยายเก็บของเก่ามีหลานน้อยมาด้วย นะวันนี้ไม่มีขนมมีแต่กล้วย ชีวิต บัดดี้ เงา ยังมีเงาอยู่นะ เงาของฉัน กับจักรยานคู่กาย คนมีเงา